ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ QJMotor แบรนด์มอเตอร์ไซค์ชั้นนำจากประเทศจีน ซึ่งได้มีความร่วมมือกับ MV Agusta ทำการเปิดตัวมอเตอร์ไซค์สปอร์ตรุ่น SRK 921 RR โดยใช้โครงสร้างตัวถังและเครื่องยนต์ของ MV Agusta แต่ได้รับการออกแบบดีไซน์ใหม่ทั้งคัน เพื่อวางจำหน่ายในประเทศจีนเท่านั้น มันถูกเปิดตัวในช่วงเดือนมกราคม พ.ศ. 2568 ด้วยราคา 69,999 หยวน คิดเป็นเงินไทย 317,000 บาท เครื่องยนต์ 4 สูบเรียง double cam 4 วาล์วต่อสูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปริมาตรจริง 921 ซีซี ให้กำลังสูงสุด 129 แรงม้าที่ 10,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 93 นิวตันเมตรที่ 8,000 รอบต่อนาที หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบ TFT ขนาด 5 นิ้ว มาพร้อมกล้องวิดีโอด้านหน้า เทคโนโลยีอัดแน่นจัดเต็ม ความจริงแล้ว QJMotor มีแผนจะเดินหน้าบุกเข้าสู่ตลาดเมืองไทย แต่เนื่องจากว่าผู้นำเข้าของคนไทยนั้น ได้มีการปรับแผนเลื่อนการเปิดตัวออกไป เราก็เลยไม่ได้เห็นการเปิดตัวของ QJMotor ในช่วงที่ผ่านมา แต่ว่าล่าสุด มาเลเซียได้มีการเปิดตัว QJMotor รุ่นใหม่ นั่นก็คือ AX 200S นำเข้าโดยบริษัท M-Force Bike Holding เปิดตัวอย่างเป็นทางการที่มาเลเซียวันที่ 17 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 มี 3 สีให้เลือกก็คือสีเทา สีน้ำเงิน และสีน้ำตาลทราย ค่าตัว 7,988 ริงกิต คิดเป็นเงินไทย 61,500 บาท ย้ำนะครับว่า 61,500 บาท มันคือรถออโตเมติก ขนาดเครื่องยนต์ 175 ซีซี single cam 4 วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ ให้กำลังสูงสุด 17.6 แรงม้าที่ 8,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 15.2 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบต่อนาที ถ้าผู้นำเข้าในเมืองไทยของเราไม่มีการเปลี่ยนแผน ป่านนี้คงจะมีการเปิดตัวรุ่น AX 200S กันไปเรียบร้อยแล้ว คุณผู้ชมดูเจ้า AX 200S คันนี้แล้วรู้สึกอย่างไรครับ กับราคาค่าตัว 61,500 บาทที่มาเลเซีย ซึ่งก็คาดว่าราคาในเมืองไทยคงจะไม่แตกต่างกันมากนัก มันโดดเด่นด้วยดีไซน์ที่มีการติดตั้งปีกวิงเล็ต หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบ LCD ระบบไฟ LED รอบคัน เครื่องยนต์ 175 ซีซี ที่ให้พละกำลังที่ไม่ธรรมดาครับ โช้คอัพหน้าเป็นแบบ telescopic โช้คอัพหลังคู่ coil spring พร้อม sub tank สีทองที่โดดเด่น ดิสเบรกหน้าขนาดจาน 230 มิลลิเมตร พร้อม ABS ดิสเบรกหลังขนาดจาน 220 มิลลิเมตร พร้อม ABS 2 Channel ยางหน้า 100/80 ขอบ 14 นิ้ว ยางหลัง 120/70 ขอบ 14 นิ้ว มี Traction Control ป้องกันการลื่นไถลของล้อหลัง เบาะนั่งสูง 780 มิลลิเมตร ถังน้ำมันจุ 10 ลิตร น้ำหนักรถ 127 กิโลกรัม กุญแจแบบ smart key มีช่องเสียบ USB 2 ช่อง หลายคนคงยังไม่ทราบกันนะครับว่า QJMotor นั้นเป็นบริษัทผู้ผลิตมอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่ ที่มียอดขายสูงสุดอันดับหนึ่งในประเทศจีน น่าเสียดายครับ ถ้าวันนี้ QJMotor บุกตลาดเมืองไทย ก็คงจะมีมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆ เกิดขึ้นมากมาย ทั้งมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ในแบบซุปเปอร์สปอร์ต หรือจะเป็นมอเตอร์ไซค์แบบ automatic สกูตเตอร์ขนาดเล็ก เรื่องราวของ QJMotor กับตลาดเมืองไทย จะเริ่มต้นเมื่อไหร่ จะบุกตลาดอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ